นาฏศิลป์ตะวันออก หมายถึง ศิลปะการแสดงร่ายรำในรูปแบบของระบำ รำ ฟ้อน และการแสดงที่เป็นเรื่องราว เรียกว่า ละครของกลุ่ม ประเทศในภูมิภาคเอเชียที่มีความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมการแสดง โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ไทย มีด้วยกันทั้งหมด หก ประเทศ ได้แก่ ประเทศอินเดีย ประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศเขมร และประเทศพม่า
ตัวอย่างการแสดงนาฏศิลป์ตะวันออก จากประเทศญี่ปุ่น ชื่อเรื่องว่าโน โนเป็นศิลปะการแสดงละครรำที่เก่าแก่ของญี่ปุ่น มีประวัติยาวนานกว่า หกร้อย ปี และได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธและลัทธิชินโต เป็นหนึ่งในการแสดงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใช้การเคลื่อนไหวที่สง่างามพร้อมกับการขับร้องและดนตรีแบบดั้งเดิม ประวัติความเป็นมา เริ่มต้นในยุคมุโรมาจิ ศตวรรษที่ สิบสี่ โดยนักแสดงชื่อคานามิ และลูกชายชื่อเซอามิ เป็นผู้พัฒนาให้โนมีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ ต่อมาได้รับการอุปถัมภ์จากโชกุนและชนชั้นสูง ในสมัยเอโดะ โนกลายเป็นศิลปะการแสดงของซามูไร ในส่วนของเครื่องแต่งกาย นักแสดงละครโนจะสวมเสื้อคลุมที่ทำจากผ้าไหม ที่เรียกว่า โชโซกุ ตามด้วยผมปลอม หมวก และพัด ด้วยสีสันของเสื้อคลุมที่สะดุดตา และเนื้อผ้าที่เย็บปักถักร้อยอย่างประณีต เสื้อคลุมละครโนจึงเป็นงานศิลปะแขนงหนึ่งด้วยตัวของมันเอง เครื่องแต่งกายโดยเฉพาะของชิเตะนั้น จะมีความหรูหราตระการตาเป็นอย่างยิ่ง จากผ้าที่มีความแวววาว แต่สำหรับเครื่องแต่งกายของชิเตะสึเระ วากิสึเระ และนักแสดงเคียวเงน จะไม่หรูหราอลังการหรือโอ่อ่าเท่าชิเตะ
ตัวละคร ตัวละครในการแสดงมีห้าประเภท หนึ่ง ตัวตลก สอง ปีศาจ สาม หญิงสูงศักดิ์ สี่ คนแก่ ห้า วิญญาณ
ありがたさよと神前に向かい手を合わせ。いにしえぬこれこそ君よ。
สอง นาฏศิลป์ตะวันออกจากประเทศจีน ละครงิ้ว
งิ้วหรืออุปรากรจีน เป็นการแสดงที่ผสมผสานการขับร้องและการเจรจาประกอบกับลีลาท่าทางของนักแสดงให้ออกเป็นเรื่องราวค่ะ ลักษณะความโดดเด่นของการแสดงงิ้วนั้น นอกจากลีลาการร่ายรำและการเคลื่อนไหวของผู้แสดงแล้ว เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย ตลอดจนการแต่งหน้า ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างเช่น สีสันการแต่งหน้าที่แตกต่างกันไป ก็จะบ่งบอกถึงบุคลิกและอุปนิสัยของตัวละครได้อีกด้วยค่ะ
สาม นาฏศิลป์ตะวันออกจากอินโดนีเซีย หุ่นเงาหรือวายังกุลิต
หุ่นเงาหรือวายังคุลิต เป็นนาฏศิลป์ที่เก่าแก่ที่สุด แต่เดิมหุ่นเชิดทำด้วยหนังสัตว์ เรียกว่าวายังคุลิต เรื่องที่ใช้แสดงในวายังคือ รามายณะและมหาภารตะ โดยทำเป็นบทละครเฉพาะของวายัง มีการแทรกเรื่องปรัชญาข้อคิดขบขันในชีวิตประจำวัน นำมาเชื่อมโยงร่วมสมัยใหม่ หุ่นเงาหรือวายังกุลิตมีลักษณะคล้ายกับหนังตะลุงของไทย แต่มีรูปร่างหน้าตาของตัวหุ่นแตกต่างจากของไทย คือมีจมูกที่ยาวใหญ่ และชุดแต่งกายที่เต็มไปด้วยรายละเอียดดูมีมนต์ขลังน่ายำเกรง
Tentuning tias kang alawan kang alawan Siti Sojo Anglasturi muwun kinanti.
สี่ นาฏศิลป์ตะวันออกจากแคนโบเดีย ระบำอัปสรา ระบำอัปสราเกิดจากภาพจำหลักของนางอัปสรทั้งหลายที่ปรากฏบนปราสาทหินในประเทศกัมพูชา โดยเฉพาะภาพจำหลักของนางอัปสรที่นครวัด โดยภาพจำหลักรอบๆปราสาทนครวัดเป็นรูปร่างนางอัปสรร่ายรำในท่าทางที่แตกต่างกันไป นั่นแสดงให้เห็นถึงศิลปะการร่ายรำของเขมรนั้นมีมายาวนาน เคียงคู่กับตัวปราสาทหินที่สง่างาม ห้า นาฏศิลป์ตะวันออกจากเมียนมา หุ่นสาย หุ่นสายมีต้นกำเนิดเมื่อประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ปีของพม่า ทำจากไม้แกะเป็นชิ้นส่วนต่างๆ แล้วนำมาร้อยต่อกันเป็นตัวหุ่น และใช้สายสำหรับเชิด ตามลำตัว แขนและขา เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวเป็นท่าทางตามบทบาทการแสดง ที่สำคัญคือหุ่นแต่ละตัวจะมีเส้นสายในการชักแตกต่างกัน ดังนั้นหากผู้ชักเปลี่ยนตัวละครก็จะเริ่มเรียนรู้ตัวละครในหุ่นใหม่ด้วย
หก นาฏศิลป์ตะวันออกจากประเทศอินเดีย ภารตนาฏยัม ภารตนาฏยัม เป็นนาฏศิลป์ที่เก่าแก่ที่สุดในอินเดีย มีส่วนสำคัญในพิธีของศาสนาฮินดูสมัยโบราณ สตรีฮินดูจะถวายตัวรับศาสนาเป็นเทวทาสี ร่ายรำขับร้องบูชาเทพในเทวาลัย ซึ่งจะเริ่มฝึกตั้งแต่อายุห้าขวบ ศึกษาพระเวทวรรณกรรม ดนตรีการขับร้องของเทวทาสี เปรียบประดุจนางอัปสรที่ทำหน้าที่ร่ายรำบนสวรรค์ การแสดง ผู้แสดงต้องได้รับการฝึกฝนอย่างมีแบบแผนด้วยระยะเวลายาวนาน จนมีฝีมือยอดเยี่ยม สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสอดคล้องกับจังหวะดนตรี ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง ในวงดนตรีจะมีผู้ขับร้องสองคน คนหนึ่งจะคอยตีฉิ่งให้จังหวะแก่ผู้เต้น อีกคนจะเป็นผู้ขับร้องและตีกลอง เป็นหัวใจสำคัญของการแสดงภารตนาฏยัม ส่วนเครื่องดีดและเครื่องเป่า เช่น ขลุ่ย เป็นเพียงส่วนประกอบที่ทำให้เกิดความไพเราะเท่านั้น เครื่องแต่งกายในยุคโบราณ จากหลักฐานที่ปรากฏในรูปปั้น รูปแกะสลัก ไม่สวมเสื้อ สวมแต่ผ้านุ่งยาวแค่เข่า ใส่เครื่องประดับ สร้อยคอ ต่างหู กำไลข้อมือ ข้อเท้า ต้นแขน ประเครื่องประดับที่ศีรษะ ปัจจุบันสวมเสื้อยืด หลักการแต่งกายสตรีที่ชุดประจำชาติของอินเดีย แต่ปัจจุบันสมัยใหม่ก็ได้มีการปรับปรุงให้สวยงามมากยิ่งขึ้น
नमः शिवाय। ॐ नमः शिवाय। ॐ नमः शिवाय। सा रि ग प ग रि स ग प नि स नि प ग नि सा रि रि ग रि स सा नि प नि प ग नि प ग रि स नि।